เป็นไงบ้างคะ คุณเห็นนาตาชาไหม
ในนิมิตของผม นาตาชายังอยู่ที่ศาลล้าง ทุกคนรอผมอยู่นี่นะเดี๋ยวผมมาอาคีสินทุไป
เฮ้ย ถ้างั้นฉันไปด้วย
เดี๋ยวค่ะ พวกเราขอไปด้วยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้คุณนาตาชาช่วยพวกเราไว้พวกเราอยากไปช่วยด้วยค่ะ
ถ้างั้นก็ตามมาครับ
ไปด้วยค่ะ
งั้นพวกเราก็รออยู่ที่นี่ก่อน
พุทโธอรหังพุทธังรักษา ธัมโมอรหังธัมมังรักษา สังโฆอรหังสังฆังรักษา พูดผีทั้งหลายคิดร้ายตัวข้า อนันตาสูญเปล่า
นาตาชาอยู่แถวนี้
นาตาชา คุณได้ยินผมไหมนาตาชา
หรือว่านาตาชาจะถูกผีบังตา
พูดผีทั้งหลายคิดร้ายตัว
ปัตตภีกสินัง ปัตตภีกสินังปัตตภีกสินัง นาตาชา
นาตาชา นาตาชา ไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไร
นี่มันผีของหมอผีทมิฬ
หมอผีทมิฬตายไปแล้วใครส่งแกมา
ข้าเอง
ม่านทอง พานาตาชาหนีไปก่อน พี่กับที่นัง
ข้าอยู่นี่
ลบไป จะพี่กับที่นัง พี่กับที่นัง
เฮ้ย หนึ่ง ลบ พี่ มาแต่พี่ ลุงตรง ไปเร็ว ไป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 เร็ว
BUGABOOINTER